สวัสดีครับ บ้านสวนโภควินนะครับ นี่ครับปลานิลในบ่อครับ ลูกชายกับแม่แฟนนะครับ ไปตกมานะครับ ได้มา หกเจ็ดตัวนะครับ นี่ครับ
ว้ายไม่เอาหรอกลูก
ลองจับดูตัวใหญ่ๆโชว์หน่อย โอ้โหยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ
เก้าเก้าเก้าดูเก้าดู
นี่นะครับปลานิลนะครับ เดี๋ยวจะไปแกงส้มครับ แม่จะไปนึ่งกินกับ น้ำจิ้มแจ่วครับ น้ำพริกครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับ นี่ครับ ลูกชายครับ ไปตกมากับแม่แฟน <laughs> อยากจะตกอีกครับ
อารมณ์
แต่ว่ากินไม่ไหวครับ นี่ครับ โอ้โห หลายตัวอยู่ครับ พอดี ลองไปตกดูครับ โอ้โห มันมากินเป็นฝูงเลยครับ พอดีลูกอยากตกอีกครับ แต่ว่าเราพอก่อนครับ เพราะเดี๋ยวกินไม่ไหว นี่นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ พอดีว่ามาตกปลานิลครับ มาถ่ายดู ไม่นึกว่ามันจะติดตัวใหญ่ๆแบบนี้มากินนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ ให้บ้านสวนพกวินด้วยนะครับ สวัสดีครับ